ມາມື້ນີ້ນະ?
12 ໂມງ ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງຊ່ວງເຮີເນາະ ບ້ານເຈົ້າພາບເພິ່ນ.
ບ້ານເຈົ້າພາບບໍ່ນີ້ນະ?
ມ່ວນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດຮ້ອນ.
ຫຼາຍຄົນມານະ. ບ່າວພີ່ເລີຍວ່ານີ້ນະ?
ບຸດ.
ບ່າວບຸດ.
ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງຢູທູບນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໄທເນາະ. ພິມກໍຜູ້ໄທພີ່ນ້ອງ ສັ້ນໆ
ງ່າຍໆ ສັ້ນໆ ບ່າວບຸດຜູ້ໄທ.
ໂດຍ ຜູ້ໄທຊື່ໆ ມີແມ່ນບຸດ.
ຜູ້ໄທຕິຊື່. ໂດຍ ໂອ້ ຕິກຕັອກຍາຍດິນແລ້ວບໍ່ດຽວນີ້?
ດິນຢູ່.
ດິນຕິກຕັອກຢູ່ເນາະ. ໂອ້ ດັງຢູ່ຕິກຕັອກນີ້ນະ.
ມາຖ່າຍຊື່ພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍຕິກຕັອກ. ໄມ່ໄດ້ຖ່າຍຢູທູບ.
ຖ່າຍຕິກຕັອກມື້ນີ້ນະເນາະ ຢູທູບ.
ຖ່າຍແຕ່ໄປລ້ຽງໂງ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊຸດກິໂລກໍພໍລະ.
ບ່າວບຸດດັງຢູ່ຕິກຕັອກເດ້ທຸກຄົນເດ້.
ພາເຂົ້າໄປຊັບພອດນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊ່ອງເພິ່ນກະບ່າວ
ຜູ້ໄທເນາະ ຜູ້ໄທຊື່
ຜູ້ໄທຊື່ໆ.
ໂດຍ.
ກິນເບນຳດຽວນີ້. ເອົາເລີຍ ເອົາເງິນເດີໂພນະ.
100,000 ກີບ.
ໂອ້ຍ ປະຢັດອີ່ຫຼີເນາະນີ້.
ເອົ້າ ມັນນີ້ ຖືມາ 100,000 ກໍພໍເມັດໃຈໃຫຍ່.
ແຖວນີ້ກໍຫຼາຍ ຄົນຂາຍ. ໄມ້ລະພັນ ໄມ້ລະພັນບໍ່ ອັນນີ້ນະ 500
3,000 ໄມ້ 3,000
500 ໄດ້ບໍ່?
500 ນັ້ນ.
ເພີເຢັບຄໍຊູຫາງນະ.
ຕູ້ນີ້ລະເຢັບຄໍຊູຫາງ ມີເງິນ.
ມີບໍ່ຊູຫາງຢູ່ກະ?
ໂອ້ຍ ເນາະ ຍາກເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ຫາຜູ້ມີເງິນໄດ້.
ບໍ່ ເບິດແລ້ວບໍ່ພຸ້ນນະ?
ຍັງ ຊອຍໃນພີ່ນ້ອງ.
ມີເຍອະບໍ່ເດີ. ເຮີ້ຍ ເລັວໆ ບ້ານເລີດຊະນະລະ ບ້ານເລີດຊະນະລະ.
ໂອ້ ບ້ານວຽງໄຊແລ້ວ
ບ້ານວຽງໄຊລະ. ໂອ້ຍ
ວຽງໄຊ ວຽງໄຊ.
ຊັບເອົາລາງວັນເດີພະເຈົ້າແລ້ວເນາະ. ຊັບເອົາລາງວັນເດີພະເຈົ້າແລ້ວວ່າ. ອັນນີ້ບໍ່ເຮີນະ
ນີ້ລະເຮີເຮົານີ້
ເຊີລຳທີສອງນີ້
ລຳທີສອງພຸ້ນ.
ໂອ້ ເຮີເພິ່ນເວງນີ້ນະ ຊະນະຢູ່ທຸກຄົນເລີຍນີ້ນະ. ຖ້າຊິງເອົາລາງວັນທີໜຶ່ງບາດນີ້ ນີ້ລຳນີ້ແຫຼະ ຕົວທີສອງກໍພຸ້ນແຫຼະ ພຸ້ນນະ. ບໍ່ ນັກສີພາຍນະໝົດບໍ່ນີ້ນະ ບໍ່ ນັກສີພາຍບໍ່ ນັກສີພາຍນະໝົດນີ້ນະ. ນັກສີພາຍນະໝົດບໍ່ ມັນເວງບໍ່?
ມັນເວງ ມັນເວງໄດ້.
ໄດ້ລາງວັນແລ້ວບໍ່ ລະນອນທ່ານີ້?
ຍັງ ທີສາມ.
ສູ້ບໍ່ຖອຍ.
ຫາກໍໄດ້ເທົ່ານັ້ນລະ
ທີສາມ
ທີສາມ. ໂອ້ໂຫ
ໂອເຄ ສູ້ບໍ່ຖອຍ ສູ້ ສູ້ຫຼືບໍ່ສູ້?
ສູ້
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 ຍົກມືໄວ້ແມ່ ຍົກມືໄວ້ແມ່.
ສູ້ໄດ້
ກໍບອກສູ້
ສູ້ເມົາໄດ້
ສູ້ເມົາ.
ບໍ່ ອັນນັ້ນມັນຊິດັງ ຄົນຕ້ອງສູ້ຄືສູ້.
ลงมาดิเต็มที่หน่อย
นักกีฬานะเมิดนี่นะ
เต็มที่เต็มที่ไม่ได้ก็ย่าได้กินได้
ปลาน้องๆเงา
ไม่ได้ก็ยาไม่ได้
พี่ได้ก็ย่ามัน
สู้เลยพี่ชู
รางวัล
เอาไว้ที่ลง เอาสู้ไป โอ้ยเอาชนะนะเฮ้ย
ลำที่สองอันนี้นะ นี่นะดิ ไปเลยเลยละไปเลยละ ได้แล้วเปล่า
บีแต้ทีนี้เขาว่าบีแต้นะครับคือได้บี
เฮ้อบีแตะเปล่า
บีแต้ บีเฮอนี่ไม่ เฮ้ย
ปลาคนชุ่มกันลายได้
ลงไพ่ไปเลยเจ้าคนนะ
โอ้ยพี่ไหวแล้ว
มาแล้วเฮาคัดโถตัวคัดทาย
พี่ได้นะ
ลองหมดเลยนะ
เหลือ
แซมมีแนว
ปลาอยู่ท่าน้ำกับคนหลายนะ บ้านนอกบ้านหน้าก็มาบ้านกระต้องหรือบ้านจังแตมบ้านนากระปอกกระปง มาก็ซื้อขนมขนมไปเลย เมื่อแล้วก็ตอนลูกตอนหลานป้า หลายคน โคลูบ่ โคลูบ่ <laughs> สิเล่ลูเด้ โอ้ดินนำเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เด็กน้อยกับประวามันหอนทุกคนเลย ยามนี้นะ ดินนำ พักเลย โผเป็นนักสีพายเปล่า โผเป็นนักสีพายเปล่า
โอ้ไม่ได้เป็นแน่ๆก็ซื้อได้
โอ้เช่ชื่อโอ้ยไปเลยเมาแล้วเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นโผปลาละ
เฮ้ย
เมา
เมา
เมาโผปลา
โผปะเมาละ
เมาโผปลา
โอ้ย บุแรงยังหาเดียว ป้าคนลายดีดอนี่
เจอไปแล้วมากิน
วาดก็มากก็ไม่อีก
บ่นะ
สาว สาวอะไรบ่เจ้าเอาไปหานะเขากินเบยวน
คือกัน
ลีได้แม่ ไปแม่ ป้าแล้วนะแม่นุ่งเสื้อแดงคือเดียวกันแล้วนี่
บอกคือ
โอ้ คนนุ่งเสื้อเอาคูกันแล้วนี่
คนละสีเบิ่ง
เสื้อเอาคูลีแล้วนี่นะจะลงเดียวว่า
ยันลงเดียว
บ่ได้ผู้สาวบ่ไปหาเจ้าไปหาลีว่าตีได้
ดี
ฮะ ไปเห็นเนาะอยู่หันน่ะกินเบียร์อยู่หัน
คือกัน
ไปบ่
เงินเธอไปจ่ายเงินเธอไปโลด
เมมีหายเปล่า
มีหายกันไปได้เงินนั่น
โอ้ ย บ่ได้เลิกเงินเจอ บ่เธอเขาเฮ้อบ่เธอเขาก็มีเฮ้อได้
อ้าวถือไป
ไปกินเบียร์นะ
โตเนาะ
กินเบียร์นะนางอยู่หันน่ะห้ามท่านี่ไปแม่
ย่าไม่กิน
ไปเลยกินส้มหมดนี่นะ
ญาติเลยกิน
โอ้มะม่วงยามนี่เป็นราคาได้เนาะ มาหนึ่งเธอ10,000โอ้โห เออ ไปเลยเป็นชีพายเปล่า
ได้วันนี้
ไม่เป็น
สบายดี
มาเชื่อนี่นะ
ฮะ
มาเชื่อ
สนาปอด
มาตะบันปอด
เออ
น้องมามอดบ่ บ้าไปเลยวะ
มอนมาหน้า
โอ้เพชรก็มามันนี่มามอดมีมาบ่
ฮะ
มามอดนี่
นี่นะบ่มอน
มามอดบ่นี่ล่ะโอ้
ไม่มีชื่อนี่จะเนาะ
มีชื่อแล้วคือบ่ล่อเลยมานี่ล่ะ
รอจะลืมเนาะ
ไปเปิดบัญชีแล้วมันคือเท่าคือว่า
แม่นบ่
โอ้ย ไปเรื่อยๆซ่องไปดีก็ได้นี่
ฮะ
แชร์ค่อยเด้อ ซ่องนั่น
โอ้ยมันก็ไม่ได้ไปแจ้งเจ้าซะ
โอ้ย โอ้ยเฮ้อมาแล้วมาดิ ผู้เลิกเมย์นะ อันนี้เปล่าโอ้ยงามมาดีเฮ้อนี่ขอบเจอขอบเจอโอ้ย มาจากบ้านปอดบ่จะคน
สองคนนี้มากัน
สองคน อันนี้หมู่เปล่า นี่บะมอนอันนี้บะมอนนี่กะ ขึ้นไปน้ำเดียวบ่มันข้านบ่
โยคันไม่ได้ไปเชื่อก็มาแหละ ไปทางนี้นะ
มาได้ในพานตึงที่มา ใครจะไปก็ไปมาไปเดียวพานดอนแน่
มีสะพานใหญ่เนาะ
เออ
ไปพึ่งกัน
เด้อไปลอกกันเด้อ ไปลอกบังเฮอก่อนไปลอกบังเฮอก่อน เจอผู้สาวกับผู้บ่าวได้ ผู้สาวทั้งหมดบนนี้นะ
สาวหม้อคอ
ผู้สาว สาวหม้อคอ
สาวหม้อคอ
ป้าลูๆหลานๆนะไปดิ้นน้ำเสียๆทุกคนเลย อยู่พี่คณะกรรมการเพ้นอยู่พี่นะ สาบานเลยดิ เฮ้ย บานเลย บ้านแล้ววะ
หน้าเล่า
หน้าเล่าโอ้จะพ่องามมาได้จ้ะ คือละเมาแล้วนี่นะทุกคนนะ เฮ้ยเมาอันนี้ เมาแล้ว จะแล้ว เป็นแล้วเป็นแล้ว เออ เอาน้ำเงี้ยวมากิน น้ำเงี้ยวนั่น เอาน้ำเงี้ยวปรมอนเอาน้ำเงี้ยวเด้อกินเด้อ เมาแล้วทุกคนเอ้ยพูดนะ ปรมอนเมื่อส่ง โอ้ย โอ้ยเมาแล้วมือช่วงแล้วเนี่ยคน ไป ป้าก็ขายเครื่องขายของลายได้ทุกคนนะ มาแต่บ้านเลิศเนี่ย
พบกับบ้านเวียงไซ
มาแต่บ้านเองโอ้โห ป้าขายดีป่ะ
ดังคือเบ้าไหลมาเด้อ ดีแล้วน้องได้เบ้ากับ ทำไม่ใช่ฝันละมวยก็ได้
กินเหล้ากินเบลายพวก
ดีใจหลาย ดีใจหลาย เพราะว่าน้องก็บ่ได้คิดว่าสิได้เข้ามาร่วม
มาท่านบ่ เป็นโคชกบ่วันนี้นาย
พิธีการกับอ้ายเนาะแต่ว่ามื้อนี้มีบุญหลายพี่น้องเด้อ
จุกบก เออน้ำไม่อ้ามห้ามป่าเนี่ยถือแล้ว
อาจารย์ใหญ่
สำหรับอาจารย์
เออ
ได้บางน้อย มา
มาเจอ ไม่ตามรอดบ่
หัวหน้าป้องบ่
ตามรอด
ได้น้องนี่
เออ
ถ้าเสียงนั่นนี่นี่ เว้าก็บ่เมื่อย วิธีปล่อยวิธี
ทีมงาน
ขอฝากติดตามเนี่ยเนาะทางช่องของสุภาพไว้
ไปเบิ่งทางมีญาคู่ผมนะทุกคนเลย
จิตภาษา หรือว่าตัวภาษาก็ได้
เอาเชิญพี่น้องนายอนพบกับบ้านเวียงไซ
ทางผู้ใหญ่เพื่อนนี่นะในบ้านเจ้าเมืองแน่ มาแต่เมืองผู้ได้แบบนี้นะ
ประเภทยิงประเภทสวยงามพี่น้อง
คือเจ้าเมืองนะบ่าว
ประเภทเข้มแข็งในบทบาทในซ้ำผู้ชายพอละบทบาทยิงชาย
เจ้าเจ้าเอาเฮือขึ้นสู่จุดปล่อยเนาะน้องแสนน้องสาวเฮาทีมยิงนายอนพบกับทีมยิงบนเวียงไซ
เฮ้อเราได้เลย บ่ เฮ้อเราได้นะบ้านเลอได้
อยู่เมืองใดใจใดเอาเฮือขึ้นสู่จุดปล่อยคณะกรรมการเฮาเบิ่งคืนเด้อไอเด้อ
บ้านเลอได้ทีนึงนั่น ยังบ่
พิเศษก็บอกขอบใจทั้งท่านบุญล่อวัดเย็นเมื่อเช้านี้กาประกอบส่วน800,000
เล่าข่าวเลย
กีบ
โดย
ก็บอกขอบใจจากทางท่านบุญยังหัวหน้ากสิกรรมกรรมการภาคเมือง
โดย
หัวหน้ากสิกรรมป่าไม้เมืองก็บอกขอบใจทั้งท่านสมเด็จดอกดาลากรรมการภาคเมืองหัวหน้าแถลงข่าววัฒนธรรม
เซอร์ดอนบ้านหน้านี่
และท่องเที่ยว
เจ้า
ขอบมุกขอบใจทั้งท่าน
ดอนบ้านหน้าสนับสนุน 10 โต
อาจารย์เสิร์ช เลขาสาวหนุ่มมอบเครื่อง 13 ตัวเมื่อเช้านี้
นี่เด้ ค่อยมามอบเมื่อเช้านี่ทุกคนเลย
เจ้าเจ้าเจ้าขอยกย่อขอบใจ
ก็ได้ ขอขอบใจจากท่านประธาน
กรรมการ
พี่น้องเอ้ย
ดูกรรมการเด้
ฉะนั้นแล้ว
ดอนบ้านหน้า
พิเศษก็มาขอบใจทั้งเฮียจันทาเด้อเซียวเด้อ เมื่อเช้านี้พระโทษได้ยันเซียวว่าเอาตอนเผารถมาแต่เช้าเลยเมื่อเช้านี้
โอ้โดย
ก็มาขอบใจจากพี่น้องป้าป้าจะสั่ง
เจ้า เจ้าขอตัดเข้าไปใส่ทีมเรือเฮาเนาะนายอนพบกับเวียงไซทีมยิงอยู่เมืองใดใจใด
เอา ได้ เรียนอยู่เมื่อสาม
หลายคนได้ทุกคนในมื้อนี้ได้มื้อนี้มีบุญสง ประเภทนี้ต้นเวงไส้ นี่นะเด็กน้อยก็ลายพวกดินนอกดินนำ แล้วก็บ้านนอกบ้านหน้าก็ได้มาหลายได้ขายเครื่องขายของมีแต่ขายจ้ามเอ็นจ้ามไปเลยนี่แหละ แล้วก็ขายเหล้าขายเบน้ำกามี แบบนั้นนะ นี่เด็ก มีผู้เมาหามมือแล้วก็มี แบบนั้นนะโอ้ขายไปเลย โอ้เยอะในโฮมไม่ได้ซื้อนะ
ของปลอมได้ของปลอม
โอ้ย
ของปลอมไปนั่น
กับผู้ชายเจ้าของแท้แล้วเนาะเจ้าขาย
นี่พักงาน
โอ้ย ไป รถล่างไปเลยก็ลาย มาเชื่อดิ
โอ้ยตกใจหมด
ซื้อไปเลยดินะ ปอโต เงินหลายเลยดิ เยอะเยอะจะขอได้ได โอ้ยเย้
เบอร์หนึ่งนี่ไปซื้อไปเลยได้แน่
สาวนิมกับสาวขันมาซื้อไปเลย ผู้บ่าวเด้ไปได้มาบ่ มีผู้บ่าว โอ้เจ้าคันเด้
บ่ได้
ผู้บ่าวเด้
เฉพาะมือนี้ได้
มีผู้บ่าวอี
มีผู้บ่าวมือไม่มี
โอ้ ซื้อมากินจะขอกินน้ำยุ่ยนี่กะ เชื่อผู้สาวบ่เท่าแก่
เท่าแก่เด้อ
โอ้มีกระแลมมีไปเลยวุ้นบิน ไปเลยลายได้ไปเลย พระเจ้าก็ขายไปเลยว่า เออ คนหลายคนนะคนนะ โอ้ต่อยาวพอคุณ อุ้มลูกผู้มาก็มีแต่ละคนนะอะไร มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 ว เร็ว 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 ไปแล้วบ้านเลยเนาะบัดนี้ ได้ย้อนบ่ ได้ย้อนเอาไปกินแล้วทุกคนเอ้ยบ้านเวงใจนั่น แพ้ได้ย้อนละ
ถ้า ได้ย้อนให้พระเพียรใช้ก็คือ ได้ย้อนขอจุดใช้ไปก่อนพี่น้องไหวขอเสียงตบมือต้นเพื่อให้กับทีมงาน
ได้ย้อนไปแล้วรางวัลที่หนึ่งนั่น
บัตรย้อนขอใช้ไปถือละค่อยพี่น้องไหว ขอเสียงตบมือทั้งสองเหลี่ยมสองเหลี่ยมสองลำด้วย
ขายไปแล้วก็เม่นี่นะ
โทษ หนึ่งจับปลาหมึกสองจับ
โอ้
ไก่ปีไก่ นอนดอก ตุ้มมะหำกันยังนี่
ลูกค้าไปเลยลูกค้าจะซื้อไปเลยมาอาหารนี่ได้เป็นบ่
อาหารตามจับยกไปแก้วปูกับอันพักแง่หน้าแม่นบ่มี
บ่มีเนาะ มีปิ้งไก่จ้ำเอ็นตีนไก่ลูกซีนมีคอมเมิร์ดคอนด็อกคอนด็อก
แก้วซีฟู้ดจะยังไม่
โอ้ มีแก้วซีฟู้ดนี่ ลูกค้าบ่นี่ละแม่
อันนี้นะ
แม่
ปลาเด้อเอิ้นแม่ก็ได้
เอิ้นแม่ปลา
เอิ้นแม่นะพริกกระเทียมแง่
โอ้ ลูกค้าก็หลายได้เฮาหลานไปได้คุณน่ะ โอ้พ่อค้าก็ใจดีเนาะ บ่ อัน
ลูกค้าตำเอง
พ่อค้านี่ใจดีบ่อันลูกค้ามาผู้สาวนะ
บ่แม่
โอ้บริการดี
ผู้ชาย
โอ้
อันนี้เป็นครกอันนี้ ซื้ออันนี้นะอันนี้ไม้เท่าไหร่
ซื้อมันนี่เปล่า ว้าลูกค้าตามเองไหมตามเองไหมนะ
โอ้ย
เท่าไหร่นี่นะ
โอ้ตัว
ไม่ละห้า
ไม้ละ5,000
ไม่สามตัวนะสามหมด
เมาหมดโลด เบิ่งคนพายกระเป๋าใหญ่ยิบดี
ทีมเรือขับพาเขาเนาะมาหับเอาพี่น้องที่บ้านข้าแก้วเด้อเพราะว่ามันติดตามกันกับแล้วตอนนี้เนาะ สหายของ
มาบุงผู้เจ้าบาดนี่ปาโต
เข้าไปเข้ามา
พี่นะ ยังเย็นมียาอยู่ทุกคนเลย ไปเลย
แก้วไปดูแก้ว
เมาแล้ว
ยังจะมาเถิด
ท่านเมาอยู่ เปล่า
มาทั้งชื่อผลิตภัณฑ์คอมพานี
ถ้าปีกันเย็นเราเย็นไป
ผู้ประอุปถัมภ์มาเศร้า
ป้าคือจะกินตำหุ่งเบ้อเอามากินอยู่พี่
เฮ็ดไปเลยนี่
สบายดี
บ้านเลย
บ้านนาคาม
บ้านนาคาม
บ้านนาปอด
บ่หลายบ้านก็ดอก
บ้านนาคามหรือบ้านนาปอด
บ้านนาคาม
โอ้งาม
บ้านนาคามตรงเมื่อนี่นะ
อันนั้นบ้านนาปอด
อยู่มองได้ใจใดเนาะทีมชาย
บ้านนาคามจะพ่อยังงามนั่นแหละจ้ะ
แม่นเลย
เวียงชัยหนึ่งพบกับนายอนสอง
นี่นะปอดนี่เลยข้าพเจ้าก็แม่
ทีมชาย
บ้านเลย
ตอนนี้
บ้านเลยพระเจ้า
อาจารย์
บ้านนาปอด
บ้านนาปอด
แม่บ้านเนาะบ้านท่าแก้วขอให้เดินทาง
มี ผู้บ่าวแล้วบ่
นี่
โดยความปลอดภัย
นี่ผู้บ่าวนี่
จองเลย
ขอไปขอมา
เอาบ่
บ่แม่นลอยเม่มาบ่
ยังนี่ผู้นี้ก็มีก็
บ่ ท่านเม่ท่านมีเม่ยังจนอยู่
ขอเชิญเนาะ
ใจเด้อ
พบกับนายอนสองเอาให้สุดๆตอนนี้คณะกรรมการรอทา
ลงลูลงเม่ไว้นายนี่
นี่ก็บ้านเลย
เวียงชัยหนึ่งเวียงชัยหนึ่งนายอนสองเอาให้
สาวบ้านเลยดิ สาวบ้านจอมหาด
ทีมงานเนาะการจัดตั้งทุกภาคส่วนบ่ว่าจะเป็นทั้งไอ้กันทาสีเวียงชัยเลขาในบ้าน
จะพ่อจะมีผู้งามถึงมันแล้วสัน
เอาขาย่องเอา
เลขาผักขับขานประจำจุดสูงพัฒนาเมืองเราพี่น้องเนาะ
มิดเดียววิเอาได้แก๊สหนึ่ง
พร้อมทีมงาน
จะได้แก๊สหนึ่ง
ยองหน่อย
บ่จะเป็นไอ้บุญลันมาวันเย็น
ยอง
จะ
เนาะเพิ่
หน่อย
ได้แก๊สหนึ่งได้
นก็ได้เดินทางมาจากเมืองอัตพร
พอไหมเงินพอ
ก็มีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆตามน้อง
ย่าแล้วบอกกินนั่น
ยาแล้ว
ได้ยินมาว่าจำนวนเงิน 800,000 กีบ
ยายเพ้อ
กินลายบุละ
แต่นั้นแล้วขอให้กลับไปถึงคือเก่า
ผู้หามาจงอยู่
ควายท่านอ้ออยู่
พี่น้องเลยเนาะไอ้เนาะ
เป็นตื้อสองตื้อแล้ว
ไอ้ท่านโอแม่กับท่านป้อย
ให้เจ้าได้ประมาณสัก
ก็เดียวล่ะ
มาเด้อ
ก็สำหรับขอโทษหลายๆเนาะเพราะว่าทั้ง ฟัง
เมื่อละ
แล้วมันยากพี่น้องเนาะ
เราเมื่อละ
อันนี้เราตัดเป็นโต๊ะ
บ่ดังสีพายก็มาหากิน เอ็มล็อกเอ็มร้อยแล้วมันนี่นะเมยทุกคนเลย พูดได้เอ้ย หลายคนเลยไปเลยนะ มีเคยกินเลย โกย
ตายก็เบิ่งเขาแน่
โอ้
ก็วันนี้
จังโมงมาวันนี้นะ
12 โมงพี่น้องมาบุญชงเฮอเนาะบ้านเจ้าภาพเพิ่น
บ้านเจ้าภาพบ่ดีนะ
ม่วนอยู่พี่น้องแดดฮ้อน
หลายคนมานะ บ้าวไปเลยว่าดีนะ
บด
บ้าวบุตรโต
ฝากติดตามช่อง YouTube ในเด้อพี่น้องผู้ไทยเนาะพิมพ์ก็ผู้ไทยพี่น้องสั้นๆง่ายๆโดยผู้ไทยเฉยๆอยู่นะบุตร
สั้นๆบ้าวบุตรผู้ได้ โอ้ ผู้ได้ติชื่อ
โดย
โอ้ TikTok ยายดีแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ดินอยู่
ดิน TikTok อยู่เนาะโอ้ดังอยู่
มาถ่าย
TikTok นี่นะ
ชื่อพี่น้องถ่าย TikTok ไม่ได้ถ่าย YouTube น้อง
ได้ TikTok มื้อนี้นะเนาะ YouTube
YouTube ถ่ายแต่ไปเล่นโง่พี่น้องไอ้ชุดจิโร่ก็พอละ
บ่าวบุตรดังอยู่ TikTok ได้ทุกคนเลย
พาเข้าไป support ได้พี่น้องไอ้
ช่องไปกาบ่าว
ผู้ไทยเนาะผู้ไทยเฉยๆโดย
ผู้ไทยชื่อ กินเบน้ำเดียว นี่
เลย
นะนี่ในบ่าวบุตรไปเลยนี่ เขามีเฮือหลายบ่าวบุตรน้ำก้อนมี
โอ้ย มีเป็นไปเลยพี่น้องเอ้ยชำนี้กะแบบ
น้ำจิตน้ำใจ
น้ำจีน้ำเจอเนาะเอ้ย
น้ำจิตน้ำเจอ
ชิมน้อยดีกว่าได้มีได้ชิม
ไปอะไรไปอะไรเอาม้วนบ่มามานี่
นอนอยู่
หลายคนเนาะ
หลายก็ปีแล้วนี่พี่น้องเอ้ยปีนี้ฮะ
แม่ละหลายปีนี้นะ บาบุตรไปก็มา บ้านนาขามเป็นดังอยู่ TikTok ได้นี่ได้ มื้อนี้ก็หลายคนทีมงานเนาะก็มาบ้านก็ตอกก็ตองสักแต้มไปเลยบ้านเว้งจอมหาดบ้านบึงพะเนาะแล้วก็นาย้อนแล้วก็นาขามนากระปุงมาเมิด มื้อนี้หลายคนเด้อขายเครื่องขายของผู้ไม้ป้นก็มีมะม่วงก็มียามนี่นะ ป้า <laughs> ปกสปกสก็มี ป้องกันความปลอดภัยนี่นะมีพ่อติดโตอีกเด้ โอ้ ทีมงานบ้านเฮาหลายคนเด้อ ประเภทรถเพศล่างก็หลายทุกคนเลยพี่นะ เมื่อละว่านี่ป่ะ เมื่อไร โอ้พาผู้ชายมาเที่ยวโอ้ได้ไปเลย โอ้ได้ปลากระลามขนม โอ้ เมื่อก่อนเมื่อก่อน
แล้วก็บอกว่าใส่ไม้มาบวกลบคูณหารเนาะตัวที่มันออกมา
โอ้หลายคนนะผู้
เขาเสียจักรอบเสียจักรอบมา
รถล่างไปเลยก็หลายแถวเทิงไปก็หลาย สันมีสันมาปลูกแน่ขายกระแลม ไปเลยโอ้ ໄດ້ເທົ່າໃດລະ?
ສະບາຍດີ.
ໄດ້ຈັກອັນແລ້ວນີ້?
ມີໄດ້
ມີໄດ້ຢູ່. ໂອ້ ມີແມ່ນອີ່ຫຼີເດີນີ້.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ເຮີ ຜູ້ບ່າວມາຊັດໄດ້ແມ່. ເອົາຄ່ອຍ ໂອ້ຍ ທ່ານ ໂອ້ຍ ດອກດຽວເທົ່ານັ້ນ. ເມີແລ້ວບໍ່ນີ້?
ກຳລັງຈະເມືອ
ກຳລັງຈະເມືອ ໄດ້ພີ່ເລີ. ອັນນີ້ເດ້ ໂອ້ ໄດ້ນ້ຳແດງອັນໜຶ່ງ. ອັນນີ້ຈະເຂົ້າໄປໄຫວ້ກຸມານທອງເນາະ ນີ້ເຈີນ້ຳແດງ. ໄຫວ້ກຸມານທອງເດີ. ເວລາ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ເມືອແລ້ວທຸກຄົນເດ້. ບ້ານເວງຊະນະແລ້ວ ອັນບ້ານນາຍອນໜຶ່ງກັບບ້ານເວງໜຶ່ງ ກັບບ້ານເວງຊະນະ ຖືວ່າບັດນີ້ເຂົາຊິງເອົາລາງວັນທີສອງ ບ້ານນາຍອນກັບບ້ານບຶງ ບ້ານເວງຊະນະຄືເກົ່າທຸກຄົນເດ້. ນີ້ ເຮົາຊິໄດ້ເມືອແລ້ວບັດນີ້ ບາຍ ເມືອກ່ອນທຸກຄົນເດ້.